สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน คนปีไก่ธาตุทองเป็นคนกล้าหาญเปิดเผย หากใครต้องการความช่วยเหลือไก่ก็พร้อมเสมอหากว่าทำได้ คนปีไก่นั้นเป็นเพื่อนที่ดี ปรับตัวก็เก่ง และยังเป็นคนหัวสูงและรักความสวยงามอีกด้วย และต้องอยู่ในแบบที่ต้องดูดีไว้ก่อน คนปีไก่จะทำอะไรตั้งใจจะทำให้สุดตัวไปเลย ไม่ชอบให้ใครมายุ่มย่ามกับงานที่เราได้เตรียมเอาไว้ แต่ในบางเวลาที่ไก่ชอบพูดตรงไปตรงมานั้น ไม่ได้มีเจตนาจะหักหน้าท่านเลยนะครับ แค่อยากให้ท่านยอมรับความจริงเท่านั้น คนปีไก่นั้นมีเสน่ห์ที่น่าคบหา มีทั้งความเป็นนักปราชญ์อยู่ในตัว และความเป็นตัวของตัวเองก็มีสูง มีทั้งความเห็นใจผู้อื่น และคนปีไก่ก็ไว้ใจได้เสมอ ในด้านการงานคนปีไก่ชอบทำงานด้วยสัญชาตญาณ และไม่ชอบให้ใครมากะเกณฑ์ว่าจะต้องทำอะไร ส่วนงานที่ชอบนั้นหรือก็คืองานที่ไม่ต้องขึ้นอยู่กับใครจะดีที่สุด แล้วเรื่องความรักของคนปีไก่ล่ะ คนปีไก่เป็นคนโรแมนติกและเต็มไปด้วยเสน่ห์อันล้นเหลือ แต่ว่าคนปีไก่ไม่ชอบผูกมัดตัวเองกับใคร แค่ขอให้เจอคนที่ใช่ ความรักก็ลงตัวได้ไม่เห็นจะยาก เพราะไก่รักษาคำพูดและรู้รับผิดชอบกับความรักอย่างจริงจังอยู่แล้ว 1. ปีระกาพ.ศ. 2452 กับพ.ศ. 2512 ไก่ขันรับอรุณหรือไก่ดิน ไก่ขันรับอรุณเริ่มขันตั้งแต่เช้าตรู่ เป็นคนปีไก่ที่กล้าพูดและเก่งกาจพอตัว เขาจึงไม่กลัวว่าผลลัพธ์ออกมาจะเป็นอย่างไร ไก่ปีนี้สามารถลุยได้ทุกเมื่อ และคนปีนี้ก็มีความเฉลียวฉลาดและมีสัญชาตญาณที่แม่นยำ เพราะการไตร่ตรองมาดีวางแผนไว้ดีอยู่เสมอ ด้วยเหตุนี้เองเขาจึงเป็นคนที่น่านับถือ แต่ไก่ขันรับอรุณมีช่วงเวลาที่จะต้องค้นหาตัวเองอยู่สักพัก และไม่นานก็จะได้พบว่าตัวเองเป็นไก่ที่กลายพันธุ์ออกมาจากพ่อแม่พี่น้อง คนปีระกาปีนี้จึงดำเนินชีวิตไปแบบพาเราพากอ และวีรกรรมที่สร้างเอาไว้ก็มีไม่น้อย เพราะเคยเป็นไก่ที่โวยวาย เคยทำลายบรรยากาศดีๆในชั่วพริบตาก็ทำมาแล้ว ไก่ดินจึงต้องพิสูจน์ตัวเองใหม่เพื่อให้คนยอมรับกลับมาใหม่ แต่ความโชคดีของไก่ดินก็คือ คนเกิดปีพศนี้บางคนพบเจอเนื้อคู่ตั้งแต่ช่วงเริ่มแรกของวัยหนุ่มสาว แต่บางคนกลับเจอช้าสักหน่อย แต่ไม่ว่าจะเร็วหรือช้าก็ตาม ไก่ขันรับอรุณจะโชคดีเมื่อมีความเป็นผู้ใหญ่เต็มตัว จะมีลูกๆที่น่ารัก และจะได้คู่เป็นคนดีมีความสุข และจะประสบความสำเร็จได้โดยไม่ยากเย็นนัก 2. ปีระกาพ.ศ. 2464 กับพ.ศ. 2524 ไก่ในเล้าหรือไก่ทอง ไก่ที่อยู่ในเล้ากลับมีชีวิตถึงสองด้าน ด้านหนึ่งนั้นมีแต่ความสว่างไสวสุขสมหวังและประสบความสำเร็จในอาชีพการงานก็เพราะความฉลาดทั้งเป็นคนแจ่มใสร่าเริงและมีเลือดนักสู้อยู่อย่างเต็มเปี่ยมไก่ทองจึงโดดเด่นสามารถควบคุมอารมณ์ได้ดีคนรอบข้างจึงเป็นปลื้มกับความสามารถของไก่ทองเป็นยิ่งนักแต่อีกด้านหนึ่งของไก่ทองล่ะนั่นกลับเป็นด้านมืดเพราะชีวิตครอบครัวไม่มีใครเข้าใจเราพวกเขาต่างก็ผิดหวังในการกระทำของเราทั้งนั้นไก่ทองจึงเป็นไก่เจ้าอารมณ์ที่เหมือนกับถูกกักขังเอาไว้ในสุ่มพอเป็นเรื่องความรักไก่ทองจึงมีความรักที่แสนจะยุ่งเหยิงก็เพราะคนรักไม่เคยเห็นใจและไม่ยอมรับในตัวเราเท่าที่ควรแต่นั่นอาจเป็นเพราะว่าเราอาจทำตัวเลิศทั้งเชิดและหยิ่งหรือเปล่าหากไก่ทองยอมลดลาวาศอกลงบ้างความรักของท่านจะหวานแหววกว่านี้เพราะไก่ในเล้าชอบคาดหวังสูงอย่าลืมว่ามีหลายสิ่งที่เป็นไปได้ยากเมื่อไม่ได้ดังใจจึงทำให้ไก่หงุดหงิดอยากให้ไก่ทองหันมาให้ความสำคัญกับคำว่ามิตรภาพกับคนรอบข้างบ้างนะครับและมุ่งมาสู่ความสำเร็จที่เราสามารถสร้างมันเองได้กับมือนี่แหละจะเป็นรางวัลให้กับไก่ทอง 3. ปีระกาพ.ศ. 2476 กับพ.ศ. 2536 ไก่โต้งในเล้าแม่ไก่หรือไก่น้ำ ไก่น้ำเจ้าเสน่ห์ผู้มีอารมณ์แจ่มใสจะมีปัญหาอะไรก็สามารถแก้ไขได้เองถึงแม้ว่าบางครั้งไก่มีความหงุดหงิดก็มีอยู่บ้างแต่โชคยังดีที่ไม่มีใครใส่ใจเสน่ห์อีกอย่างของไก่น้ำก็คือความเป็นคนเปิดเผยตรงไปตรงมาไม่มีความลับต่อกันในการทำงานหรือถึงแม้ว่าบางครั้งอาจมีปัญหาติดขัดอยู่บ้างแต่ไก่น้ำก็ฉลาดพอที่จะไม่ทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาเพราะความเก่งบวกกับความชำนาญในสายงานที่ตัวเองทำจึงทำให้ปัญหาทุกอย่างสามารถแก้ไขได้คนทำงานเก่งแบบนี้ไม่ชอบทำงานกับเพื่อนร่วมงานหลายคนก็เพราะพวกเขาเชื่องช้าอืดอาดยืดยาดนั่นเองถ้าไก่น้ำลงมือทำเองป่านนี้ก็เสร็จไปนานแล้วคนปีไก่ปีนี้จะว่าไปแล้วใช้เงินเก่งอยู่พอสมควรนะครับแต่เขาก็สามารถเอาตัวรอดไปได้หากวันนั้นเงินขาดมือและทุกครั้งก็สามารถผ่านวิกฤตน้อยใหญ่ไปได้อย่างสบายมากคำว่าไก่โต้งในเล้าหมายถึงความสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้ดีเพราะความสุขุมรอบคอบจะทำอะไรก็ไตร่ตรองจึงสามารถอยู่ร่วมกับคนหมู่มากได้แต่ความโชคดีของไก่โต้งในเล้าที่มีมาตั้งแต่วัยเด็กนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้คนเกิดปีไก่ในพ.ศ.นี้มีความมั่นใจสูงและบางครั้งก็สูงมากจนเกินไปจนเกิดปัญหาได้หากท่านพบว่าสิ่งนี้เป็นปัญหาอยากให้ไก่น้ำทำใจและรู้จักแบ่งปันบ้างนะครับเพราะทุกสิ่งอย่างในโลกนี้ล้วนไม่แน่นอนหากท่านทำได้เช่นนี้แล้วท่านจะพบว่าท่านเป็นคนโชคดีแค่ไหนหากท่านรู้จักให้ 4. ปีระกาพ.ศ. 2488 กับพ.ศ.
2548 ไก่ร้องเพลงหรือไก่ไม้ ฉายาไก่ร้องเพลงนี้ได้มาจากคำพูดคำจาโผงผางเหมือนขวานผ่าซากที่ไม่เกรงใจใครก็เพราะเชื่อว่าที่เราได้เห็นได้ยินมานั้นสามารถพูดออกมาได้มันเป็นสิทธิ์ของเราเมื่อความผิดต้องถูกประณามฉันใดความดีงามก็ต้องยกย่องสรรเสริญฉันนั้นคิดอย่างไรก็พูดอย่างนั้นก็เพราะความเป็นคนมีอุดมคติสูงจึงทนไม่ได้กับความไม่เอาไหนเลยแต่การทำแบบนี้ไก่ไม้อาจได้ความสะใจแต่ท่านอาจเข้ากับคนได้ยากสักหน่อยนะครับหากท่านยอมปรับอุณหภูมิให้เย็นลงบ้างจะสามารถอยู่กับคนรอบข้างได้อย่างมีความสุขมากขึ้นจะว่าไปแล้วความตรงไปตรงมานั้นเป็นคุณสมบัติที่สามารถนำพาให้ชีวิตของท่านมีความสำเร็จได้แต่ก็อย่าลืมว่าท่านจะต้องใช้มันให้ถูกวิธีด้วยเท่านั้นนะครับ และถ้าจะพูดถึงเรื่องครอบครัวไก่ไม้ให้ความสำคัญกับคนในครอบครัวมากกว่าสิ่งใดเพราะเหตุนี้จึงต้องรักษาความสัมพันธ์ที่ดีภายในครอบครัวให้ดีเอาไว้โดยเฉพาะกับพ่อแม่พี่น้องนี่ถ้าหากเป็นคนรักอีกด้วยแล้วไก่ไม้พร้อมดูแลและจะมอบความสุขให้มากถึงมากที่สุดรวมไปถึงลูกๆอีกด้วยที่ไก่ไม้จะต้องเปิดโอกาสให้ลูกได้เลือกทางเดินของตัวเองบ้างนะครับ หากท่านทำได้เช่นนี้ไก่ร้องเพลงก็จะมีโอกาสใช้ชีวิตแบบสบายๆแล้วทำงานไปร้องเพลงไปตามประสาไก่เอ่ย 5. ปีระกาพ.ศ. 2500 กับพ.ศ. 2560 ไก่เดียวดายหรือไก่ไฟ ไก่เดียวดายนั้นแสนจะเหงาหงอยต้องโดดเดี่ยวเดียวดายในโลกอันแสนจะเวิ้งว้างว่างเปล่าความเป็นคนอ่อนโยนมีความละเอียดอ่อนของไก่ไฟทำให้ท่านรับไม่ได้กับความหยาบกระด้างชีวิตนี้ขอแค่มีใครสักคนที่ยอมรับในตัวเราเพราะเราเองก็พร้อมที่จะทำให้คนอื่นมีความสุขด้วยเช่นกันแต่อย่าลืมว่าการทำตัวแบบนี้มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับเพราะคนที่จ้องจะเอาเปรียบไก่เดียวดายก็มีอยู่ไม่น้อยแต่ไก่เดียวดายหรือจะยอมเพราะฉันจะเอาคืนให้ได้ในภายหลังไก่เดียวดายเอ่ยอย่าลืมว่าความใจกว้างของเจ้าต้องมีขอบเขตนะครับเพราะลูกหนี้สมัยนี้มักจ่ายเงินไม่ตรงเวลาหากไก่เดียวดายอดไม่ได้อยากให้ความช่วยเหลือก็ควรหลีกเลี่ยงเรื่องเงินทองแล้วหันไปช่วยในรูปแบบอื่นนะครับความเป็นคนใจดีขี้สงสารคนนี้ท่านต้องควบคุมให้ได้นะครับอย่าสงสารใครจนขาดสติคนปีไก่เดียวดายเป็นคนมีเสน่ห์รู้จักให้เกียรติคนสิ่งนี้เองทำให้ผู้คนอยากรู้จักคบหาท่านเอาไว้เป็นมิตรก็คนเหล่านี้แหละจะนำพาเอาโชคลาภมาให้ท่านด้วยท่านจงเอาประสบการณ์ที่เคยผ่านความยากลำบากมาใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับให้มาเตือนใจในการใช้ชีวิตและหากท่านทำได้แบบนี้บั้นปลายชีวิตของท่านจะต้องมีความสุขแน่นอนไม่เชื่อก็ลองดูสิ ก็หวังว่าท่านจะได้รับความรู้และสาระดีๆกันบ้างไม่มากก็น้อยนะครับท่านเป็นไก่น้ำหรือไก่ไม้หรือเป็นไก่ไฟหรือไก่ดินหรือท่านเป็นไก่ทองก็อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันกับคนปีไก่ทั้งหลายนะครับด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานของเราทุกคนและขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม